ส่วนประเด็นบวกวันนี้ตลาดหุ้นจีนฟื้นตัวเด่น
ครับ อืมอ่าที่บอ
ครับ
อ่าก็
กว่าจะเล่าเรื่องจีนเนี่ยนะ
ใช่วันนี้จะเล่าเรื่องจีนว่าจีนวันนี้ทำไมบวกดี
ครับ
เพราะว่าจีนเนี่ยทาง
ครับ
Fitch Rating นะ
อ่า
ออกมาประกาศ
ฮะ
คง
ฮะ
Rating ของจีน
ฮะ
อืม
ที่ A บวกจ้ะ
ครับ
โอ้
อ่า A บวกนะฮะก็ยังให้มุมมองเชิงบวกแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ย
ครับ
Fitch Rating ปรับเพิ่ม จี ดี พี จีน
อืม
อืม
ขึ้นนะ
ครับ
อืม
คืออันนี้คือสิ่งที่ทุกคนรอคอย เพราะว่า
อืม
จี ดี พี ทั่วโลกมันถูกหั่นลงมาตลอดต่อเนื่องในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาคือ
ใช่ครับ
ถูกต้อง
หั่นแล้วหั่นอีกหั่นแล้วหั่นอีกติดลบ Double Digit ติดลบ
ครับ
Single Digit ปลายๆ
ครับ
ครับ
คือตอนนี้เริ่มเห็นการปรับเพิ่ม จี ดี พี แล้ว
ใช่
ซึ่งที่น่าสนใจคือจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศใหญ่ใช่ไหมคุณก่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะก็พอได้รับการปรับเพิ่มเนี่ยคนก็จะไปคาดหวังต่อว่าถ้าเศรษฐกิจจีนกลับมาโต
ครับ
ครับ
อืม
ไอ้พวกเอเชียที่อยู่รอบๆเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับก็ล่าสุด
อืม ครับ
Fitch Rating ปรับ จี ดี พี จีนปีนี้
อืม
ขึ้นมาจาก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เป็นเท่าไหร่ฮะคุณอ้วนให้ทาย
ครับ
เท่าไหร่
สองจุดเจ็ด
ปีเนี้ย โอ้โหขึ้น
โอ้ ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ
ขึ้นเยอะนะ
เป็นเท่าเลยนะ
ครับ
ขึ้นสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ส่วนปีหน้าเนี่ยคงไว้ที่
เออ อ่า สูงอยู่นะ
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดจุดห้า
โอ้โฮ
โอ้โห
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะปีหน้าเออ
ครับครับ
อืม
แต่เวลาคุณคุณคุณก่อเคยสังเกตไหมเวลาคุณทรัมป์หรือประเทศทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะบอกว่าจีนไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
อืม
ครับ
จีนโตน้อย
อืม
อืมๆ
แต่เหลือไปดูประเทศตัวเองสิ
ครับ
อเมริกานี่ก่อนโควิดโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่
ยุโรปนี่โตอะไร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นไม่รู้สิเราเอเชียด้วยกันเราก็เชียร์จีนอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหม
โตสูงอยู่แล้ว
ครับ
ปีนี้ก็จะโตสวนด้วยคนอื่นเขา จี ดี พี เขาลงกัน
อืม
ใช่ และที่น่าสนใจเนี่ยคือ จี ดี พี จีนน่ะไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยติดลบไป
ครับ
หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
หนักสุด เพราะว่าจีนนี่ full lockdown ไตรมาส
อ่า
อืม
หนึ่งเพราะ
อ่า
ครับอา
โควิด
อ่า
ใช่
พอไตรมาสสองชาวบ้านพัง
อืม
ครับ
จีนนี่ลบลดลง ไ
ครับ
อืมครับ
ตรมาสสอง จี ดี พี จีนนี่ลบเอ่อ สามจุดสามจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับพี่อั้น
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่ Fitch มีการปรับขึ้น จี ดี พี ทั้งปีปีนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
อืม
พอเขามองว่าไตรมาสสาม
อืม
ครับ
จีนจะกลับมาโต year on year
อืม
ครับ
คือแบบหลุดพ้นบัวพ้นน้ำเร็วมากอะ
อืม
อืม
หาที่ถ้าดูประเทศในกลุ่มเอเชียสมมติอย่างไทยแล้วกันไตรมาสสามก็ยังลบ
อืม
year year ถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
คุณก่อไตรมาสสี่นี่ก็ต้องแบบลุ้นแล้วลุ้นอีก
ใช่ ลุ้นหน่อยครับ
แต่ว่าจีนเนี่ยทาง Fitch Rating คาดว่าไตรมาสสาม จี ดี พี จะกลับมาเป็นบวก
อืม
อืม
แล้วไม่ได้บวกธรรมดานะ เ
ครับ
อืม
จ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะคุณก่อ
ใช่มันต้องเจ็ดเพื่อดึงให้ตัวเลขมันทั้งปีมันบวกได้อะ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นนั่นหมายความ
อืม
ครับ
ว่าไงฮะ หมายความว่ามันเป็นโอกาสนะสำหรับนักลงทุนหยวนต้าเนี่ย
ครับ ครับ
การลงทุนต้องกระจายหลากหลาย
อืม
ครับ
หุ้นจีนอาจจะ outperform ได้มากๆนะครึ่งหลังเนี่ย
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าท่านลงทุนกระจุกตัวแค่ในไทยเนี่ย
ครับ
ไม่รู้สิอันว่าจะน่าเบื่อนะเพราะไทยเราก็ต้องมาลุ้นการเมืองอีก
อืม อืม
ถูกไหมกันยา
ถูก
ก็ไม่รู้จะยังไงอะตอนนี้โดยรวมมันจะอ่อนลงเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกตอนนี้ในส่วนของการลงทุนที่เป็น
ถูก ครับ ครับ
asset allocation ในพอร์ตหุ้นเนี่ย
อืม อืม
เราก็ยังชอบจีนเป็นหลักนะ
ครับ
เพราะว่าจีนนี่ พี อี ก็แบบไม่แพงอ่ะเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึงเนาะ
จ
กี่เท่าคุณอ้วีนดูให้หน่อยสิ
นจีนนี่น่าจะปีนี้สิบสี่ปีหน้าสิบสองฮะ
เออสิบสองเท่าอ่ะ
ครับ อืม
อืม
ส่วนตลาดหุ้นฮ่องกงนี่ พี อี ปีหน้าเท่าไหร่ฮะ
ปีหน้าเก้า
สิบเท่าอ่ะเก้าจุดแปดอ่ะ
สิบสิบเก้าจุดแปดสิบ
คือคุณดูตัวเลขสิ
อืม
คือยิ่งดูตัวเลขเทียบกับ regional ทั่วโลกโอ้โห
ครับ
คือถ้ามีเงินอยากจะ ลงเพิ่มเนี่ย
ครับ
คือจีนก็ดูมีเสน่ห์สุดนะคุณก่อ
ใช่
อ่ะคือถ้าดูปีหน้าแล้วกัน ปีนี้เราไม่พูดละเขาจะ
อ่า
ครับ
เพราะนี่ก็จะจบไตรมาสสามละ
ครับ
ครับ
อย่างตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ดาวโจนส์
อืม
อืม
พี อี ปีหน้า สิบเก้า เท่า
อืม
อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด เท่า
ครับ
อืม
NASDAQ สามสิบ เท่า เพราะ NASDAQ นี่แบบ
อืม
tech หุ้น tech เยอะ
ใช่
ใช่ครับอืม
ใช่ไหมฮะ ถ้ายุโรปเนี่ย อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเฉลี่ย สิบสี่ สิบห้า เท่า
ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าประเทศในกลุ่มทิปนะไทยเนี่ย ไทยนี่อยู่ที่ สิบเจ็ด เท่าปีหน้า
ปีหน้านะ
ครับ
อินโดนี่ สิบสี่จุดหก
อืม
อืม
ฟิลิปปินส์นี่ สิบสี่จุดเจ็ดมันถ้าเทียบด้วยกันในทิปเนี่ย
อืม
ไทยก็แพงกว่า
อืม
ในทิปนะ
ใช่
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่า แล้วถ้าดูแบบเกาหลีใต้อ่ะ สิบสอง เนี่ยเห็นไหมไต้หวัน
ครับ
สิบหก
ครับ
อืม
มาเลเซีย สิบเจ็ด เวียดนาม สิบสอง อินเดีย สิบแปด
อืม
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นก็เห็นได้ชัดว่าจีนเนี่ยมันมันถูกนะต้องบอกว่ามันถูก
อืม อืม
น่าสนใจ แล้วยิ่งถ้าเศรษฐกิจโตเร็วกว่า
อืม
มันจะดึงเม็ดเงินกลับไปได้ได้เร็วกว่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเนอร์ไงที่เมื่อกี้มีคนถาม
โอ้
ใช่
คือเวลาเอ่อเวลาจีนกลับมาโตคนก็จะไปหาหุ้นละที่แบบ
ครับ
หุ้นอะไรได้ประโยชน์จากจีนโต
ครับ
อ่าพวกกลุ่ม commodity แน่นอนว่าได้ประโยชน์
อืมอืม
ครับ
นะครับรวมทั้งคนที่มีสัดส่วนยอดขายในเมืองจีนอ่ะก็จะเช่นอะไรฮะเถ้าแก่น้อย
ครับ
อืม
ใช่
เออแล้วมีอะไรอีกนะ นึกไม่ออกละ
เท่า จริงๆมันเป็นพวกแบบกลุ่มขนส่งพวกอะไรพวกนี้ด้วย
อ่าขนส่งชิป
ครับ
อืม
ปิ้ง
อืม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อืม
แต่โดยตรงก็ประมาณนี้แหละพวกเนอร์พวก
ครับ
ที เค เอ็น
อืม
ใช่
นะฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นกองทุนจีนอันแนะนำว่าอยากจะให้ทุกท่านมีไว้อ่ะ
ครับ
ครับ
อืม
อืมแต่มากน้อยเพียงใดอันแล้วแต่ท่านละกัน
ครับ
ครับ
อ่าบางคนก็อาจจะว่าฉันลงทุนกองทุน ฉันแบบ เทรดไม่ได้ไงเออเพราะว่าแบบจะชอบเทรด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 ไง
ครับ
อ่างั้นถ้างั้นก็ลงน้อยหน่อย
อืม
ครับ
แต่ก็ต้องถืออะกองทุน
ครับ
ถือแล้วลุ้นไปเลยแต่อันว่า
ใช่
น่าจะได้สิบห้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์น่าจะไม่ใช่เรื่องลำบากนะคุณก่อ
ครับ
มีลุ้นนะ
มีลุ้น
อา
อืม
นะฮะ
คืออย่างน้อยน่าจะ น่าจะ outperform ตลาดหุ้นอื่นได้
ครับ
ครับ